จะแต่งงานเมื่อไหร่ แต่งงาน มันต่างกันกับไม่แต่งงานไหมอย่างไร เรามาฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูยายเพ็ญแต่งตัวสิคะ หน้า ร้อนนะคะหน้า เดือนห้าเลยค่ะ <laughs> แต่งตัวอยู่เลย อันนี้มันเป็นเสื้อกันฝนค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมา คุณแฟนบอกว่าฉันต้องใช้รถนะ ฉันขอยืมรถหน่อย <laughs> แล้วยายเพ็ญก็หัวเราะกากเลย ยืมรถตัวเอง <laughs> แกก็เลยบอกว่า <laughs> รถเรา <laughs> รถของเราทั้งสองคน แกว่าอย่างนั้นค่ะ <laughs> ที่แกยืมแกบอกว่าแกจะไปทำงานที่ใหม่ ทีนี้มันเดินตั้ง20 นาที หลังจากลงรถไฟลงแล้วนะคะ ทีนี้ วันนี้หิมะตกค่ะเพื่อนๆตกเยอะเลยค่ะเมื่อเช้านี้ยังขาวอยู่เลยนี่ค่ะหนา ตกครึ่งวันค่ะเพื่อนๆตกเมื่อคืน แล้วก็ถึงครึ่งวันวันนี้ นี่ก็บ่ายแล้วค่ะหิมะเพิ่งจะหมด แล้วดินมันร้อนหิมะมันเลยละลายไวค่ะ เมื่อเช้านี้ได้ถ่ายคลิปหนึ่ง สั้นๆเป็นคลิป หิมะหลงค่ะ คือหิมะผิดฤดูกาล <laughs> ถ่ายไว้เพราะว่านี่มันก็จะหมดเดือนห้าเลยค่ะเพื่อนๆอีกไม่กี่วัน ยายเพ็ญแต่งตัวอย่างนี้เพราะว่า เขาบอกว่าฝนมันจะหายแต่ยายเพ็ญไม่เชื่อค่ะตอนออกมานี้ยังฝนยังตกอยู่เลยค่ะ ก็เลยใส่เสื้อกันฝน และตอนนี้ กำลังจะไปดูผักค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าผักมันออกหรือยัง ประเทศอื่นเขา เก็บผักเก็บเห็ดกัน จนไปถึงไหนๆแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ส่วนประเทศนอร์เวย์นี่ล่าช้ามากเลยค่ะ คนอื่นเขาเก็บดอกเราเก็บเบี้ย พูดถึงผักนะคะ แล้วเห็ดที่อื่นเขาวาย เห็ดที่นี่เพิ่งจะออกค่ะ <laughs> ก็เลยเล่านิดหน่อยค่ะว่าจะไปดูลาดเราว่าผักออกหรือยัง ความจริงน่ะยายเพ็ญอยากจะเล่าเรื่อง และตั้งใจจะเล่าเรื่อง การแต่งงานค่ะเพื่อนๆ เป็นเมียฝรั่งอยู่กับฝรั่งแล้ว แต่งงานดีไหมหรือแต่งแล้วไม่ดีหรือว่ายังไง พูดถึงอนาคตนะคะ ถ้าแต่งแล้วได้อะไรไม่แต่งแล้วได้อะไร แต่งงานกับไม่แต่งงานต่างกันอย่างไร เพราะว่า ยายเพ็ญก็เคยคุยกับคุณแฟนคุยเล่นๆเหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆของยายเพ็ญก็พากันถาม <laughs> แต่งงานบอกด้วยนะ แต่งงานก็อย่าลืมเชิญนะบอกด้วยนะ เมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ยายเพ็ญก็เลยอยากจะ ออกมาเล่าว่า ยายเพ็ญแต่งงานครั้งหนึ่ง แต่งงานมันเป็นการดีค่ะมันรับผิดชอบ มันมั่นคงกว่ากันค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง อัตโนมัติค่ะ ถ้าเราไม่แต่งงานนี้ เราต้องมีสัญญาอะไรต่ออะไรเยอะแยะที่เป็นกระดาษ เอาไว้โชว์นะคะ เวลาแยกออกจากกันแล้วจะได้ไม่วุ่นวายค่ะเพื่อนๆ คือ เวลาแต่งงานเรามีกระดาษใบเดียว กระดาษใบสมรส ถ้าไม่แต่งงาน ก็อีกแบบหนึ่งกระดาษเยอะแยะเลยค่ะ แต่ยายเพ็ญกับคุณแฟนไม่มีกระดาษอะไรค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญก็ไม่มีอะไรเนาะ แต่บางคนนะคะ ผู้ชายฝรั่ง ได้ผู้หญิงไทยมาเขาทำพินัยกรรมเอาไว้เลยค่ะว่า ถ้าเธอแต่งงานกับฉันแล้วเธอไม่มีสิทธิ์อะไร เลิกไป ก็ไปแบบมือเปล่าค่ะ เขาจะเขียนเอาไว้เลย เพื่อเป็นการป้องกันเพราะว่าเขาถือว่า สมบัติที่เขาได้มาก่อนแต่งงาน เขาจะต้องเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานเขา หลังจากที่เขาตายค่ะ แล้ว เมียถึงจะแต่งมา ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ต่อเขาค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เมียมามือเปล่า มาเป็นเมียฝรั่งอยู่ที่นี่ก็ต้องสร้าง อนาคตให้ตัวเองค่ะ นอกจากมาเจอฝรั่งคนไหนที่เขา รวยและมีทุกอย่างแล้วก็ใจดี เขาช่วยได้ทุกอย่างแล้วก็ให้ได้ แล้วก็เขียนพินัยกรรมว่า เวลาฉันตายไป ฉันก็จะให้เธอครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ลูกฉันครึ่งหนึ่งเขาจะเขียนเอาไว้ค่ะ บางคนเขาทำแต่บางคนนี่ไม่ได้กินเลยค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่า มามือเปล่าไปมือเปล่า เขาจะรักครอบครัวเขามาก คนที่นอร์เวย์รักครอบครัวมากค่ะ ถ้าผู้หญิงไทยแต่งงาน สมัยนี้นะคะเพื่อนๆกินยากนอกจากทำพินัยกรรมอย่างเดียวค่ะ ถึงใบสมรสก็เหอะ ไม่ได้กินของเขาหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีอายุค่ะว่า แต่งงานกี่ปีถึงจะได้เมื่อก่อนนี้2 ปีเอง จะได้อัตโนมัติค่ะได้สมบัติครึ่งต่อครึ่ง ทีนี้ สมัยนี้มันกินยากค่ะเพราะว่าทุกๆปีเขาจะมีกฎมีเกณฑ์เขาจะเปลี่ยน กฎเปลี่ยนระเบียบของเขาทุกปีเลยค่ะ เขาจะมีระเบียบขึ้นมาเรื่อยๆแม้กระทั่งเงินป่วย เขาก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีจะกินยากขึ้นยากขึ้นค่ะ ระเบียบเขาจะแข็ง พูดถึงว่าถ้าสมมติว่ายายเพ็ญแต่งงาน กับคุณแฟน แล้วก็เราไม่ได้มีกระดาษสำคัญอะไรค่ะไม่มีใบสมรสแล้วก็ไม่มีใบสัญญาว่า เธอมีอะไรเข้ามา ซื้ออะไรบ้าง แล้วเวลาถ้าสมมตินะคะถ้าสมมติว่าแกตายไป ยายเพ็ญไม่มีอะไรเลยค่ะ ออกไปตัวเปล่า มายังไงไปอย่างนั้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกเขามาเอาค่ะ มันอัตโนมัติ แล้วเงินในธนาคารชื่อเขา เขาก็จะ โอนไปให้ลูกหมดเลยอัตโนมัติค่ะ ลูกมีกี่คนเนี้ยเขา ก็จะได้ค่ะ บางคนก็แบ่งสมบัติไว้เลยค่ะ แบ่งสมบัติให้ลูกเท่าๆกัน แต่ถ้าไม่ทำอะไร สมบัติทุกบาททุกสตางค์ ไปที่คนโตก่อนเลยค่ะคนแรก จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นคนแรก เขาก็จะได้สมบัติหมดเลยค่ะ นอกจาก คนโตจะแบ่งให้น้องๆค่ะ มันเป็นอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆ แล้วถ้าสมมติว่ายายเพ็ญซื้อของซื้อโซฟาตู้เย็นทีวี ของชิ้นใหญ่ๆ เข้าบ้านมาใช้ด้วยกัน ก็ต้องมีใบแล้วก็เซ็นชื่อ ชื่อเขาชื่อเรา บอกถึงว่าเราซื้อด้วยกันค่ะ เวลาแยกทางกันจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ยายเพ็ญไม่ทำหรอกค่ะเพื่อนๆ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่สถานการณ์ค่ะ ยายเพ็ญได้เงินป่วยแล้ว ถึงไม่ได้เงินป่วยยายเพ็ญก็ไม่คิดหวังอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะไม่อยากจะได้อะไร แต่อยากจะยืมค่ะ ยืมใช้ ถึงบั้นปลายชีวิตก็ คืนโดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไหน เขาแต่งงานมาหลายปีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างที่ยายเพ็ญพูด แต่สมัยนี้ไม่ค่ะเพื่อนๆ เมียนี้แต่งงานก็ไม่ได้อะไรเลย มันอยู่ที่เวลาค่ะเพื่อนๆ แล้ว เวลาสามีตาย เมียก็จะได้กินเงินเกษียณสามีต่อไป จนกว่าจะเสียชีวิตค่ะ แต่ทีนี้กฎใหม่มันมี ปลายปีที่แล้ว หรือว่าต้นปีนี้ค่ะ กฎใหม่ออกมาบอกว่า เวลาสามีตาย และเมียจะไม่ได้กิน เงินเกษียณสามีอีกแล้ว แต่เขาจะให้เงินก้อนก้อนหนึ่ง โบ๊ะทีเดียวเสร็จเลยค่ะ แต่เขาก็ให้เป็นจำนวน เท่าๆกันทุกคนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เกษียณของสามีเท่าไหร่ ถ้าเกษียณมากก็ได้มาก ถ้าเกษียณน้อยก็ได้น้อยตามนั้นค่ะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่ยายเพ็ญมานอร์เวย์หรือว่ายังไม่เปลี่ยนกฎนะคะ ผู้หญิงไทยเขามี แฟนแล้วสามีเขาตาย ทีนี้เขาก็กินเงินเกษียณของสามี เวลากินเงินเกษียณของสามีก็จะ แต่งงานกับใครไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเกษียณหลุดค่ะ เงินเกษียณหาย แล้ว ไปอยู่กับแฟน คนไหนก็ไม่ได้นะคะ ต้องมีที่อยู่ของตัวเอง แล้วต้องโชว์ว่าตัวเองน่ะอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่กับใครจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเห็นว่าเราย้ายที่อยู่ ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ แล้ว มันจะโชว์ขึ้นทางการเลยค่ะ พอโชว์ขึ้นทางการ เห็นว่าเราอยู่กับคนนั้นคนนี้มันจะมีชื่อขึ้น แล้วเงินเราเงินเกษียณนะคะ มันก็จะหลุดค่ะ มีผู้หญิงไทยหลายคนที่เขาไม่ยอมมีแฟนค่ะ เพราะว่าถ้ามีแฟนแล้วเงินเกษียณหลุด เสียดายเงินเกษียณ เพราะว่าบางคนน่ะ ได้เกษียณเยอะค่ะ เวลากินเงินสามี เงินเกษียณนะคะก็ทำงานได้ นิดๆหน่อยๆเขาจะให้ทำ ตามขอบเขตนะคะเพื่อนๆ ป่วยเหมือนกันค่ะป่วยก็ทำงานได้ทำได้นิดๆหน่อยๆ เขาจะให้เปอร์เซ็นต์ว่าให้ทำเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางคนเขาก็มีแฟนจนได้ค่ะเพื่อนๆแต่เขาก็ไตร่ตรองดูว่ามันคุ้มไหม ถ้าเกิดว่าคุ้มเขาก็มีแฟนค่ะมันอยู่ที่ว่า สถานการณ์ของแฟนเขาน่ะ มีเงินไหมอาศัยกันได้ไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงจะตัดสินใจ ก็มีแหละค่ะทั้งคนมีแฟนใหม่และ คนที่กินเกษียณต่อค่ะกินเงินเกษียณสามีก็ถึงเกษียณของตัวเอง ก็จะกินไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตัวเองจะหาไม่แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะคะเงินเกษียณ แต่งงานกับใครก็ไม่ได้กินราคาเกษียณ <laughs> ว่าถึงยายเพ็ญแต่งงานไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ <laughs> มันไม่ปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนนี้แหละค่ะเพื่อนๆ คนที่แต่งงานกับฝรั่งเมื่อสมัยก่อนนี้ปลอดภัยค่ะ สมัยนี้ไม่ปลอดภัยค่ะตัวคนเดียวอยู่ดี แต่งไม่แต่ง ก็เหมือนกับตัวคนเดียวอยู่ดีค่ะ ปากกัดตีนถีบประหยัดหาเงินเอง <laughs> หาอนาคตให้ตัวเองค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ อยากจะเน้นว่า มันได้เปรียบยังไงมีประโยชน์ไหมมีข้อดีข้อเสีย ไหมยังไง หรือว่าต่างกันยังไงนะคะ แต่งงานกับไม่แต่งงาน มันต่างกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันยากขึ้นค่ะเพื่อนๆเขา ระบบเขาปกป้องคุ้มครองคนประเทศของเขาค่ะ คือถ้าของเขาหามาก่อนที่เราจะแต่งงาน อันนั้นยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ <laughs> เอากระดาษใบสำเร็จมาโชว์แค่นี้ก็ เป็นพยานหลักฐานได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือกระดาษใบเดียว ติ๊กไว้หมดเลยในกระดาษใบเดียวนะคะ <laughs> เหมือนอดีต สามีเก่าเลยค่ะ นั่นน่ะเขาไม่ยอมนั่นเลยเพราะว่าเขารู้ เขารู้แล้วเขาก็ ไม่แต่งงานแล้วก็ไม่มีกระดาษให้ยายเพ็ญขอร้องให้ทำกระดาษเขาก็ไม่ทำค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็สาเหตุนี้เลยค่ะแต่ยายเพ็ญก็ไม่อยากได้อะไรของแกมีแต่เพื่อนยุ ไม่ใช่ยุหรอกค่ะเขาก็เป็นห่วงเราเนาะ เขาบอกว่าเธอออกมาอยู่คนเดียวเธอต้องมีบาทมีสตังค์มาตั้งต้นชีวิตใหม่มั่งนะ ยายเพ็ญก็เอาคำนี้ไปพูด <laughs> เขาก็เลยพูดกลับ <laughs> ฉันก็ตั้งต้นของฉันเหมือนกันเขาก็ตั้งตัว ของฉันเหมือนกันเขาว่าอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ อุ้ยแฉะมากเลย เดี๋ยวคุยกันค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชม ให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองโชคดีปลอดภัยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าค่ะเพื่อนๆ เอ้ยหนาวค่ะเพื่อนๆเดินมารู้สึกว่าอุ่นหน่อย <laughs>